มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูภัยใกล้ตัวนะคะสำหรับบอนสีนะคะ ยิ่งหน้าฝนช่วงนี้นะคะ ฝนลงค่อนข้างบ่อยนะคะ ติดต่อหลายวันนะคะ อย่าลืมสังเกตดูบอนสีของเรานะคะ ถ้าเกิด เริ่มมีขอบใบแหว่งๆนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ อาจจะมีตัวหนอนน้อยๆ
น้อยนะคะ
ดูตามใต้ใบนะคะหนอนน้อยจะชอบอยู่ตามใต้ใบนะคะ แต่ว่ากระถางนี้นะคะ เธอแบบว่ากินของเราซะแบบว่านางตัวใหญ่มากนะคะ 4-5 ใบนะคะ แทบจะไม่เหลือเลยนะคะ เหลือแต่ก้านนะคะ ทุกคนดูนี่เห็นไหม ตัวนางอ้วนปิดเลยนะคะ ใบแหว่งหมดเลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม หมดความสวยเลยนะคะ เวลา นางโดนหนอนกินใบนะคะ กิ่งก้านนางจะแบะออกนะคะ ทรงไม่สวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการกำจัดนางออกไปนะคะ หนอนน้อยนะคะ ก็ เอาออกจากต้นไปได้เลยนะคะกำจัดออกไปได้เลยนะคะ ดูมันสู้ด้วยนะคะ ทุกคน ไอเราก็ไม่กล้าจับนะคะ เราก็ใช้ไม้เขี่ยๆดูนางสู้นะคะ นี่นะคะมันกินใบของเราหมดทั้งกระถางเลยนะคะเพื่อนลองสังเกตดูนะ ถ้ามี ใบขอบใบเริ่มมีแหว่งๆเล็กๆน้อยๆลองพลิกใต้ใบดูนะคะ ทุกคน นางจะอยู่ใต้ใบนะคะ ถ้าแบบว่าเป็นรอยกัดเล็กๆนะคะ มันจะแบบว่าเพิ่งเริ่มกินนะคะ เราสามารถเด็ดออกไปทำลายได้ค่ะ เวลาเราดูแบบนี้นะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ้ามีรอยแหว่งถึงจะเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆแบบว่ามีความขยันหน่อยก็สามารถพลิกดูใต้ใบบ่อยๆดูได้เลยนะคะสำหรับบอนสีแบบว่าเลี้ยงเยอะๆแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาแบบว่าจะมาจับพลิกดูใต้ใบบ่อยนะคะ เราจะเห็นต่อเมื่อ มีรอยแหว่ง โดนกัดกินของหนอนแล้วนะคะ ก็โดนไปหลายต้นหลายกอเลยนะคะ กับบอนสีช่วงหน้าฝนของเรานะคะ เพื่อนๆก็ลองไปสังเกตดูของเพื่อนๆดูได้นะคะ เพราะว่าช่วงฝนตกบ่อยๆนะคะหนอนชอบลงกัดกินใบของบอนสีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมมาสังเกตกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ